สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูอากาศวันนี้นะคะ ครึ้มฝนนะคะ ครึ้มฝนมากเลย เห็นไหมคะ จะไปทำธุระแต่บรรยากาศแบบเนี้ย โอ้โห มืดฝนมานะคะ มืดฝน เนี่ย เราจะไปทำธุระ แล้วจะไปยังไงเนี่ยนะคะ วันนี้ก็มีธุระที่ต้องทำนะคะ ก็เห็นไหมคะ หลายๆ ท่านเขาก็ยังใส่เสื้อหนาวอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงจะเริ่มจะเข้าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ วันนี้ก็แล้วก็จะไปทำธุระของเราเหมือนเดิมนะคะ ธุระก็เป็นธุระที่สำคัญที่ต้องทำนะคะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปทำธุระนะคะ วันนี้ก็จะไปทำธุระของเราเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็ไปเอากระดูกของพี่สะใภ้นะคะ ของพี่สะใภ้ที่เผาไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันที่เขานัดไปเอานะคะ ก็เราก็จะไปตามนี้แหละ ตามที่เขานัดไว้นะคะ ก็เลยแต่งตัวแบบดูดีหน่อยนะคะ ก็กะว่าพอนั้นก็เราจะไปทำธุระด้วยนะคะ ก็เลยแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหน่อยนะคะ ก็ตอนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ค่อยทำคลิปเยอะนะคะ เพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำให้เสร็จก่อนนะคะ ก็หลังจากนั้นค่อยจะค่อยทยอยทำคลิปแบบบรรยากาศหรือว่าอะไรหลายๆ อย่างให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะคะ ตอนนี้ก็ทนดูแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็เป็นสไตล์ของเรานะคะ แบบนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่รีแลกซ์นะคะ เป็นเก้าอี้ที่รีแลกซ์ ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืมฝากดูแลให้กำลังใจตลอดนะคะ ก็ค่อยๆ ค่อยๆ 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 ทำนะคะ ก็คิดถึงทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะไปไม่ทั่วถึงนะคะ ก็บางทีก็เวลามีจำกัดมีน้อยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงเข้าใจนะคะ การที่เราไม่ได้เข้าไปคือว่าเราไม่ได้ไปไหน คือเรามีภารกิจที่ต้องทำหลายๆ อย่างนะคะ ก็บางครั้งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็บางครั้งก็คิดอยากจะไปให้ทั่วถึงนะคะ แต่ก็เวลามันมีน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การที่ทุกคนขึ้นไลฟ์สดเนี่ย เราอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันนะคะ ก็เวลามันจะห่างกันประมาณสัก 5 ชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้ก็คือไม่ทันจริงๆ นะคะ ตื่นเช้ามาก็เป็นอะไรที่บอกแล้วว่าไม่ตรงจริงๆ นะคะ แต่ก็บางครั้งก็จะไปดูคลิปให้กำลังใจเพื่อนๆ ย้อนหลังนะคะ ก็เอาที่เราทำได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนคือภาระก็มีที่ต้องทำนะคะ แต่ตอนนี้ก็ภาระก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ แต่เราก็สู้ๆ สู้ๆ สู้ๆ ต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจหลังบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ก็สามารถมีโฆษณานะคะได้นะคะ ก็ฝากทุกๆ ท่านนะคะ ดูคลิปแล้วก็เลี้ยงโคให้ด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจที่คอยให้มาตลอดนะคะ ขอบคุณหลังบ้านด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านใดที่คอย support หลังบ้านให้นะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจเช่นกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคอยเวลาที่จะต้องออกเดินทางนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็เอาความคิดถึงมาฝากเพื่อนๆ เหมือนเดิมนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ อาจจะไปไม่ทั่วถึงนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าเวลามีน้อยน้อยน้อยมากนะคะ ที่จะเข้าไปได้ในช่วงที่เพื่อนๆ ไลฟ์สดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะดูคลิปสั้นให้นะคะ หรือว่าบางมีโอกาสก็จะเข้าไปดูคลิปหลังบ้านให้แบบไลฟ์สดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยจริง ๆ นะคะ ทุกคนเป็นคนที่ชอบไปให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็ชอบแว้นนะคะ แต่ทีนี้ช่วงนี้อาจจะนิดติดขัดนิดนึงนะคะ ก็ทุกคนก็คงเข้าใจนะคะว่าเพราะอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็ไปทำธุระเหมือนเดิมนะคะ ก็ธุระนะมีตลอดนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งเพื่อนๆ YouTube เช่นเคยนะคะ แต่เวลาเรามีน้อย แต่ก็หลายๆ ท่านก็อาจจะไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา ก็ที่ผ่านมาก็มีอะไรหลายๆ อย่างที่ต้องทำแล้วก็ต้องดูแลนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแบบเริ่มจะดีขึ้นนะคะ แต่เราก็ค่อยๆ นะก็ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าเวลาการที่เราทำอะไรไปแล้วเราต้องมาคิดอีกทีนึงว่าจะทำดีไม่ดีนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจทุกๆ ท่านเหมือนเดิมนะคะ ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณเล่านะคะ ก็หวังว่าคงอีกไม่นานนะคะ ก็ไม่นานเกินรอนะคะ ก็จะมีการขึ้นไลฟ์สดเก็บเหรียญนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยั้งๆ ไว้ก่อนนะคะ บอกไว้เกริ่นๆ นะคะ ช่วงนี้เราก็มีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะ ก็ต้องเจอกันแน่นอนนะคะ ในการที่ไลฟ์สดเก็บเหรียญนะคะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นะคะ ไปเรื่อยๆ เป็นคนที่ไม่รีบร้อยเป็นคนที่ไม่รีบไม่ร้อนนะคะ เราไปเรื่อยๆ สไตล์ของเราเองนะคะ เราต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราไปฝืนตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างทุกสิ่งมาจากตัวเราเองนะคะ เราจะไปเอาตัวอื่นมาใช้ไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การทำคลิปหรือว่าการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ต้องเอาเป็นตัวของตัวเอง และมันจะเป็นอะไรที่ดูและมันก็จะเป็นตัวของเราเองนะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นหวัด <laughs> เป็นหวัดนะคะ ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบของเรานะคะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสวยมาก มือไปปิดกล้อง โทษนะคะ เห็นไหมคะ สวยมาก ดอกกุหลาบสวยจริงๆเลย นี่บานหมดแล้วนะคะ นี่ เป็นคนที่ปลูกไม้ได้แบบได้สวยนะคะ อันนี้รอบที่สองนะคะ นี่รอบที่สอง รอบแรกไปหมดแล้วนะคะ นี่เริ่มที่สองออกมาอีกแล้ว นี่สวยมากนะคะ สวยมาก เดี๋ยวต้นนี้นะคะ เดี๋ยวต้นนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้นนี้บานประมาณสักเกือบ 3 เดือนแล้วนะคะ เนี่ยต้นเนี้ย 3 เดือนแล้วนะคะ นี่เพิ่งจะมีใบแรกที่เริ่มจะเหี่ยวนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย อยู่กับเราได้ 3 เดือนบานอยู่แบบเนี้ย แต่ต้นนี้ดูแปลกๆนะคะ เห็นไหมเพื่อน แปลกมากเลย เห็นไหมคะ เขาจะมีรากออกมาแบบอย่างเงี้ย นี่คือความเก๋ไก๋ของกล้วยไม้ต้นนี้ แต่ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็นี่คือประมาณนี้นะคะ วันนี้ แต่เดี๋ยวก็เราก็ออกจะไปทำธุระของเรานะคะ ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ต้องเดินเดี่ยวนะคะ ไปคนเดียวนะคะ นี่เห็นไหมคะ เอาความเก๋ของรากกล้วยไม้มาฝาก สวยไหมคะ สวยมาก นี่ วันนี้จะมีฝนนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มีไปรถเองก็ไม่เป็นไรนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ